เอโยสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็ทำเพื่อส่งงานวิชากราฟิกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมุกก็จะมาทำคลิป introduce myself นะคะก็มุกนะคะชื่อจริงชื่อนางสาว Sawanya ฮอกุยนะคะอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะเกิดวันที่ สิบสอง เดือนมิถุนายมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะเกิดปีลิงราศีพฤษภแล้วก็กรุ๊ปเลือดกรุ๊ปบีนั่นเองค่ะก็ตอนนี้นะคะมุกก็เป็นนักเรียนอยู่นะคะเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนเซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทราค่ะตอนนี้ก็เรียนอยู่สายศิลป์ภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ แล้วก็ มุกก็มีงานอดิเรกนะคะก็เป็นศิลปินอิสระแล้วก็มีทำ YouTube ค่ะที่ชื่อ Channel ว่า Muk Sawanya ค่ะก็ภายใน Channel นี้นะคะก็ ทำคลิปแนวๆเป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็มีรีวิวแล้วก็จะมีเป็น cover เพลงแล้วก็ลงเพลงของตัวเองค่ะถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยฟังเพลงของมุกนะคะก็สามารถไปรับชมรับฟังได้นะคะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วก็ เอ่อ ความสามารถพิเศษของมุกนะคะก็คือการร้องเพลงแล้วก็การแสดงค่ะ ก็ฝันในอนาคตนะคะมุกอยากจะเป็นศิลปินแล้วก็อยากจะทำงานในวงการบันเทิงค่ะ อะไรดีอะอาหารที่ชอบนะคะก็คือแซลมอนแล้วก็อาหารญี่ปุ่นค่ะถ้าเกิดว่าเป็นอาหารไทยก็ชอบกินแกงเห็ดเผาะค่ะ ส่วนผลไม้ที่ชอบนะคะก็คือสตรอเบอรี่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นขนมที่ชอบนะคะก็จะเป็นไดฟูกุสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ